สวัสดีค่ำนี้ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนค่ะ กลับมาพบกับแม่ริน Rin Switzerland อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ วันอาทิตย์ที่ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เวลาในตอนนี้ก็ หนึ่งทุ่มกับสามสิบกว่าๆนาทีค่ะ หนึ่งทุ่มครึ่งเนาะ เกือบสองทุ่มแล้วแหละ แต่ว่ามันยัง สว่างอยู่เลยค่ะทุกคน นี่นะ หลังจากที่เมื่อตอนช่วงบ่ายๆก็ฝนตกมาอย่างแรงมากเลยค่ะ แล้วพอหัวค่ำแบบนี้ก็แดดออกค่ะ ฝั่งทางนี้ แดดร้อนเลยนะ แดดแบบพระอาทิตย์ก็ยังจ้าอยู่ค่ะ มืดไปเลยใช่ไหม เพราะว่ามันพระอาทิตย์อยู่ค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ก็แม่ลินก็มาอยู่ในสวนผักเหมือนเดิมค่ะ ก็กะว่าจะมา เอ่อ คือนึกอยากจะกิน อยากจะกินต้มมาม่า <laughs> อยากจะกินต้มมาม่าก่อนนอนรอบดึก <laughs> ประมาณนี้นะคะ ก็เลยจะมาเก็บเอา อ่า ผักชีล้อมค่ะ ไปใส่ต้มมาม่า แต่ว่าเดี๋ยวก็ให้ดูอันนี้ก่อนนะคะทุกคน อันนี้ก็คือ ตำแยฝรั่งนะคะ โอ้ย ไม่เห็นตำแยเห็นแต่โทรศัพท์ตัวเอง นี่ค่ะ ตำแยฝรั่งเยอะมากเลย แล้วก็ดอกผักชีล้อมก็อยู่ตรงนี้เองค่ะนี่ ใกล้ๆตำแยฝรั่งนี่ ผักชีล้อมมันก็อยู่อยู่แถวๆนี้แหละ เดี๋ยวก็ เก็บตรงนี้ก่อนใกล้ๆกับ สะระแหน่ สะระแหน่ดิฉันก็ตอนนี้ขึ้นงามมากค่ะ ยอดแบบ อวบมาก ยอดใหญ่มากค่ะ นี่ไงผักชีล้อมก็อยู่ตรงนี้เองนี่ ไม่ใช่อะไรหรอก กลัวแต่ กลัวแต่ตำแยอย่างเดียวค่ะ นี่ ก็จะเอายอดเล็กๆนี้ด้วยนะคะวันนี้ นี่ ยอดเล็กๆ ผักชีล้อมฝรั่งนะคะ เอายอดไป เอา เอาดอกไปเลยมันจะได้ไม่ต้อง เกิดเยอะเกิน <laughs> จะได้ไม่ ไม่แห้งแล้วก็แพร่พันธุ์เยอะเกินค่ะ ขยายพันธุ์ ตอนนี้ก็ฟังเสียงจิ้งหรีดไปด้วยนะคะท่านผู้ชม เพิ่งตัดหญ้าไปเมื่อประมาณสัก สองสัปดาห์ได้มั้ง หญ้ามันขึ้น ยาวอีกแล้วค่ะเนี่ย โดยเฉพาะ เนี่ยฟันสิงโต เยอะมาก ฟันสิงโตมันก็จะมีหลายแบบนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นแบบใบเรียบนะ ไม่มีขนด้านหลัง แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่ง อันนี้ก็มีเป็นขนด้านหลัง แต่ว่าจะเป็นต้นใหญ่มากค่ะ นี่ อันนี้หญ้าเอ็นยืดก็มีค่ะทุกคน มันก็จะอยู่รวมๆกันเนาะ แต่ที่ไม่มีในสวนนี้ก็คือหญ้าตั๊กแตน ดิฉันยังหาไม่เจอเลยค่ะ แล้วก็ยังกะว่าจะไปเดินเลาะหาหญ้าตั๊กแตนนะ ก็ยังไม่ได้ไปเลย ผักชีล้อมฝรั่ง เอาไปใส่ต้มมาม่า สักห่อหนึ่งมาม่าห่อหนึ่งผักชีล้อม แล้วก็ไข่สักลูกหนึ่งฟองหนึ่งนะคะ มาเก็บใต้ต้นดอกกุหลาบนี้ดีกว่า เพราะว่ามันเยอะดี ดอกกุหลาบเมื่อวันก่อน ตัดออกไปแล้วนะคะ ตัดดอกแล้วก็ตัดแต่งกิ่ง เหลือดอกตุมๆไว้ตอนนี้ก็บานแล้วค่ะนี่ สวยเลยนะ อย่างสวยเลย หอมด้วยนะ กุหลาบต้นนี้หอมมากค่ะ กลิ่นหอม สีสวยเลยนะนี่ นี่ แล้วก็จะเก็บเอาด้วยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวปล่อยไว้มันก็จะร่วงโรย เสียดาย เอาไปให้มันส่งกลิ่นหอมอยู่ในบ้านดีกว่า นี่ค่ะ คือพอไม่ได้กินสักวันสองวันนี้มันโตเร็วมากนะคะ ไอ้ผักชีล้อมเนี่ยค่ะ เนี่ย ใบมันแก่แล้วอะ เมื่อวันก่อน สองวันก่อนมันยังอ่อนอยู่เลย ตอนนี้คือใบแก่เหมือนกันหมดแล้วค่ะ ยอดอ่อนไม่มีละ แก่ก็กินไปตามแก่เนาะ ก็เราชอบกินผักชีล้อมเนาะ มันไม่แก่มากหรอกวะ นี่ พอกินได้อยู่ นี่ ไม่รู้ว่า อ่า จะได้ยินเสียงจิ้งหรีดหรือเปล่านะคะ เสียงจิ้งหรีดร้องดังมากตอนนี้ นี่ค่ะ ปีนี้ฝนตกดีมากๆเลย ต้นเออแก่นตะวันนี่ก็โตวันโตคืนค่ะนี่ โอ้ยมันไม่ค่อยมียอดอ่อนเลยอะมันแก่หมดแล้ว มาเก็บช้าไปนิดนึง ถ้ามาตั้งแต่เมื่อวานนี้พอดีเลยนะ เมื่อวานก็แบบมัวแต่ทำอย่างอื่นอยู่เนาะ กินอย่างอื่นอยู่ เพราะว่ามันผักช่วงนี้มันผักมันเยอะ ผักมันเยอะค่ะ แล้วมันก็กินไม่ทัน ทั้งผักป่าทั้งผักในสวน ฝั่งนี้มันย้อนแสงหรือเปล่า มันออกเหลืองๆ หมู่บ้านเราช่วงนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะอยู่ค่ะ อันนี้ไม่เอา นี่ นี่ ผักชีล้อมฝรั่งนะคะ อีกนิดหนึ่ง มันแก่แล้ว เสียดายนะ ตรงนี้ก็มีแต่ยอดแก่ๆ มันมืดไปภาพมันไม่ชัดก็ขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะคะ วันเยอะวันนี้มัน อ่า มันจะสองทุ่มแล้วไง จะสองทุ่มแล้วแต่แม่ลินก็ยังนึกอยากจะกินต้มมาม่าค่ะ วันนี้พ่อกับลูกกินพิซซ่ากัน เราชิมกับเขาไปชิ้นเล็กๆ แต่เราก็จะอยากกินอะไรของเรานี่ ยอดนี้อวบค่ะ ผักในสวนมีเยอะแยะก็ไม่ ก็ไม่อยากจะกินนะ อยากจะกินผักป่าอาหารตลาดก็มีตั้งเยอะตั้งแยะนะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นี่เดี๋ยวย้อนไปเก็บทางฝั่งโน้นค่ะ ทำไมมันออกเหลืองๆ มันอยู่ที่แสงใช่ไหม อยู่ที่แสงจากดวงอาทิตย์ด้วยใช่ไหม หญ้ามันออกสีเหลืองๆ สวนผักวันนี้สดชื่นมากค่ะ <laughs> ไม่ต้องรดน้ำเลย เมื่อกี้ก็มาถอนหญ้าไปนิดนึง แล้วก็เอาไม้มาค้ำต้นพริกค่ะ เพราะว่ามันโดนฝนแล้วพริกที่ปลูกไปเมื่อวานมันเอียงๆนิดนึงตรงโน้นค่ะแม่รินก็เลยเอาไม้มาค้ำไว้ แล้วก็อันนี้โดนฝนโดนลมแล้วมันก็เอียงๆ ก็เลยต้องมาดันมันขึ้นนิดนึงค่ะเมื่อกี้ นี่ ตรงนี้ก็จะมีผักชีล้อมนะคะ แต่ว่ามันก็ใบแก่หมดแล้วเนี่ย เนี่ยเอายอดยอดมันเอาดอกมันก็ได้ค่ะ ดอกแบบนี้ นี่ ดอกที่มันไม่แก่มากนะ อุ้ยน่ะว่าแล้วตำแย ตาย อาย นี่ขนาดว่าระวังแล้วนะ โดนตำแยไปทีนึง อาย ถอยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะไปหาเก็บผัก เอ่อ อะไรนะ จะไปหาเก็บตั๊กแตน หญ้าตั๊กแตนค่ะ ในป่าแถวแถวบ้านนี่แหละ สนามหญ้าไม่รู้จะมีหรือเปล่า โอ้ย นี่ น่าจะได้แล้วนะ สำหรับมาม่า หนึ่งซองค่ะนี่ เยอะเลยนะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ มาเก็บผัก <laughs> แล้วก็ถ่ายให้เพื่อนๆดู บรรยากาศตอนหัวค่ำด้วยค่ะ ตอนหนึ่งทุ่ม เกือบเกือบสองทุ่มแล้วค่ะตอนนี้นี่ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วพบกับแม่ลินใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนกับดอกของ อ่า ผักชีล้อมฝรั่งนะคะนี่ โอเค ขอบคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีจ้า